แล้วจังหวะนี้คือทัชโชกูขอกูขอ first blood อ่าหนึ่งสอง โชว์ใส่เนี่ยเห็นปะ โอ้ยมาดิโอ้โหนี่กูกินมาเนี่ย ช่วยอยู่เพื่อน โดน สวย
Technology is everything.
มาวันนี้เจมก็จะเล่นทางด้านของลิปโป้นะตอนแรกจะเอาลิปโป้มาแก้ทางมูลา ตาที่เล่นลิปโป้ก็ไม่เจอ ก็เลยวันนี้มาเล่นแก้ทางตัวเบิร์ด นั่นก็คือดูดีอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหอีกฝั่งตัวเบิร์ดแบบเบิร์ดจ๋าเลย ก็มีทางด้านของแวนวีล่าแล้วก็ทางด้านของเพนนะ และอีกอย่างนึงอีกฝั่งเวสี่ด้วยลิปโป้ก็เป็นตัวที่รับมือแบบว่ารับตีนอะรับตีนได้ค่อนข้างที่จะเยอะเรียบร้อยโดนเวทกูเฮ้ยใส่เลย แล้วจังหวะนี้คือทัชโชกูขอกูขอ first blood อ่าอย่างนี้จบ จบละ โอ้โหจบละ โอ้โหลืมไปว่าทีมเราเป็นกาลี สวยงาม อันนี้ต้องรีบรีบขึ้นรองเท้ากันซีซีก่อนเลยเพราะว่าอีกฝั่งเวสี่อุ้ยน่าเล่นว่ะเฮ้ยเอาหน่อยหน่อยหน่อย เพนเพนเพนเดี๋ยวโชว์ให้ แลกกูโชว์ใส่หน้า มันจะดึงมันจะดึงมันจะดึงกู นี่กูว่าแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ย ลิโป้ก็โดน nerf มาให้ดูดเลือด ดูดเลือดป้อมไม่ได้แล้วนะ แต่ดูดเลือดขีไปได้ครึ่งหนึ่ง ดูดเลือดเอ่อทางด้านของฮีโร่ได้เต็มนะ แต่ถ้าเป็นเจมเจมจะไม่ได้เอ้ยแล้วตรงกลางจังหวะนี้สวยแทงโดนหนึ่งสอง โชว์ใส่เนี่ยเห็นปะ เห็นไหมเมื่อกี้คือถ้าเขาปล่อยหัวใจใส่เราเราแค่กดติล้างแล้วเราก็เล่นต่อ อันนี้เราไม่เก็บเลือดนะผมแล้วกลับบ้านข้างบนเหมือนจะใส่กันสุด ลิโป้ชอบตัวเบิร์ดชอบ fighter ลิโป้เป็นตัวที่เก่งมากเลยนะเผื่อใครไม่รู้นะ แต่ข้อเสียก็คือแบบว่า mobility มันค่อนข้างที่จะน้อย แบบ skill ไล่นะไล่แบบว่าข้ามขื่อนะเพราะว่ามันต้องเป็นขื่อเล็กมันถึงจะตามได้นะ ขื่อใหญ่มันตามค่อนข้างที่จะยากมากเลย มาดิหนึ่งหนึ่งปะล่ะ อันนี้เราก็ไม่ อัน <coughs> นี้เราก็รีบฟาร์มนะ รีบฟาร์มให้ได้ทอยให้ไวที่สุด อุ้ยเพนเข้ามาอย่างนั้นเลยเหรอ สวยเฮ้ยแล้วกูปิดหลัง
Defeated.
ปิดหลังเพื่อน แล้วกูปิดหลัง
An ally has been defeated.
แล้วกูปิดหลัง อันติ สวยละ โอ้ยมาดิมาดิอุ้ยเอ้าใครเรียกตัวดีตามมาดิมาดิโอ้โหนี่มันสกิดมาเนี่ย อย่างน้อยมันก็ตาย สกิดสกิด ไม่เป็นไรวีล่าเดี๋ยว late game เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรอให้ได้ทอยก่อน ถ้าได้คอยถ้าได้ทอยเนี่ยเจมอาจจะเป็นแบบพระเจ้าเลยอะ เพราะไม่ต้องกลัวเลย อันนี้ก็ขึ้นทอยเลย ตัดขึ้นไปก่อนเลยนะผมไอริเวทานถ้ายังไม่ไม่ต้องรีบขึ้นก็ได้ถ้า stack ยังไม่เต็ม
Defeated.
เจมจะขึ้นตอนแบบว่า stack เต็มยี่สิบแล้วอะมันจะได้ไม่ฟรีนะ ช่วยอยู่เพื่อนสวยโหงี้สบายแล้วเราเกิดละห้าตัว
Your team has destroyed a tower.
แต่นี้เจมไม่ค่อยได้แท็ก wave lane เท่าไหร่นะ แทบจะไม่เลยอะไม่ได้แตะเลยอะ เห็นป่ะมันดูดเลือดเบามากแต่ก่อนคือมันดูดเลือดเต็มอะมันเหมือนแบบว่าตีตีป้อมก็ได้ ตี creep ก็ได้เท่ากันเหมือนเราตีฮีโร่อะ แผ่นนี้มันโดนปรับนะ เนื่องจากมันเก่งเกินไป โอ้เมื่อกี้หน้าปล่อยมัน hook โดน ถ้าปล่อย hook โดนน่าจะได้ใส่นัว ไอ้สู้ได้นะเพราะว่าวีล่า skill หมดแล้ว แต่ว่ามันสี่ตัว มาตัวนี้ดีกว่า เอาตัวนี้ดีกว่าครับผม อายากูตายฟรีอีก อุ้ยโดนดักเรียบร้อยโอ้โหน่าจะแวนเวทปะไม่หรือโดนวีล่าด้วยไม่แน่ใจนะเมื่อกี้ อันนี้เดี๋ยวเรามาใส่ตรงกลางเรามาเคลียร์กลาง โหมันน่าจะเห็นเราเมื่อกี้
An ally has been defeated.
เฮ้ยไม่เห็นจริง โดน สวยเห็นป่ะคือวีล่าปล่อยจุ๊บมาเจมก็แค่กด ulti เมื่อกี้มันมีแวนไงถ้าเจมกดของแวนไปเจมก็โดนของวีล่าเพราะงั้นเรารอ stun วีล่าก่อนแล้วค่อย skill ดีกว่า อันนี้เจมจะ up หนึ่งนำนะเพราะว่าเอาทางด้านของ <coughs> เดวิลเวกมาคือเรียนติ มันจะได้คือทัชโชสองสองชุดอะคือทัชโชคือทัชโชอะ อันนี้เราก็เลี้ยง skill นะผมเราพยายามเลี้ยง stack นะ ริปโป้มันสามารถเลี้ยง stack ได้ชิวๆเลย อันนี้เราโชว์ได้นะ เรียบร้อย คือจริงๆไม่ต้อง ulti ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเรา ulti ไปตอนแรกมันจะเพิ่มให้เราตีไวตีแรงมาก ใครมันกินข้าววะ ฟาร์มไหมครับผม ข้างล่างเหมือนมีกลิ่น
Enemy onslaught.
โอ้เพน เพนแพทนี้ก็ยังแรงอยู่นะ ข้างบนโดน เกือบหาย
Enemy double kill. Shut down.
อ่า เราได้นี่แล้ว ได้แทงครบแล้ว อันนี้กลับมาออกโอมิอาร์มนะ โอมิอาร์มก็ดี <coughs> ก็ดีสำหรับตัวที่ skill บ่อยๆนะ ดีมากด้วย กูจะตายไปเนี่ย เจม โอ้โห โอ้โห ฟิตใส่กูอีก เรียบร้อย ปล่อยหนูไป ปล่อยหนูไปเถอะ โอ้โห ถ้ากูรอดก็ปาฏิหาริย์น่ะ เฮ้ย เฮ้ย ปาฏิหาริย์จริงดิ โอ้โห นึกว่าปาฏิหาริย์ สี่ตัวลุมกู โอ้โห แก๊ก แก๊กน่าจะแบบว่าเช็ค อ่า ฮุกเช็ค โดนกูอีก ถ้ารอดเมื่อกี้ปาฏิหาริย์เลย เสีย ulti เสียโอฟ เสียทุกอย่าง เฮ้ย กูมาเพื่อนกูมา ไม่มีถอย
Ally has been defeated.
อ่า ได้หมดทางนี้ได้หมด มาดิ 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 โอ
Enemy has been defeated.
้ยซีซีเยอะเหลือเกินแม่คุณ เอาหูเชอโดน เฮ้ยเร็วมะ เร็วมะไปไหนวะ รู้แล้ว เร็วมะไปไหน กาลีเริ่มแรงแล้วผมวันนี้ อุ้ย เพน โอ้โห ไม่ได้อีก ไม่เป็นไรครับผมเพื่อนเราได้ แบ่งๆกันเกิด อันนี้เจไม่ค่อยได้ดูดเลนเท่าไหร่เลยนะ แค่แน่แน่เข้ามาดิ แค่แน่แน่แน่ แค่แน่แน่แน่ แค่แน่แน่แน่เรียบร้อย นี่ปล่อยหัวใจ มึงปล่อยหัวใจเหรอบอกแล้วลิโป้ลิโป้ ulti มันล้างซีซีได้ แล้ว ulti แบบไวสิบห้าวิเองนะ ถ้าแบบว่า cooldown ลดสี่สิบเปอร์ สามได้นะ เอ้า ยังไงมึงจะเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย มันน่าจะอ๋อน่าจะโซโล่ได้แล้วปล่อยเพื่อนไปแล้วกัน เราทำเว็บบนก่อน ไหวไหวเร็วมะแรงมากครับผม damage ล้วน เฮ้ย สวย เฮ้ย
Defeated.
ไม่งั้นจะโดนกูแล้วเมื่อกี้ ตีป้อมไม่ดูดเลือดด้วย ปกติมันตีอะไรก็ได้นะผมดูดเลือดหมดเลย เอาเดี๋ยวตายเพื่อน โอ้ไม่ตาย เฮ้ย มันเอาบูอยู่
Tower.
เดี๋ยวมะ โอ้โห ถ้าแทงตกนะบอกเลยอ้วกแน่ ป้อมบนไหล
Destroyed a tower.
อันนี้เราเล่นบนก่อนแล้วค่อยกลับไปเล่นกลางได้อะเพราะว่าป้อมกลางเพิ่งแตก โอ้โหถ้าโชว์โดนนะ มีเจ็บ ตีป้อม โอ้โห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 เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนถอยเอาชีวิตรอดเลย ถอยเลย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 ถอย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  อันนี้ที่อยากเอาหนายอันนึงก็เป็นล็อกชิลก่อนล็อกชิลก่อนก็ได้นะผมแล้วค่อยออกเกิด
Your team has destroyed a tower.
หลังจากโอมิอาร์มนะชิ้นสุดท้ายอะ พอได้ล็อกชิลเสร็จแล้วก็ใช้ล็อกชิลเสร็จ แล้วก็ซื้อเกิดหรือไม่ก็ซื้อไอ้นี่ก่อนหมัดก่อนหมัดเฮอร์คิวลิสอะแล้วค่อยซื้อเกิดคือแต่ตังเราต้องล้นล้นหน่อยนะ
Down.
อันนี้อยากฟาร์มให้ได้เกิดก่อน เฮ้ยอ้อมอ้อมอ้อมใส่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 อ่าแจ็คพอตอุ้ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อน มาดิ
Ultimate.
โหไม่ถึง เฮ้ยนิดเดียวเองเด็กเวท
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เพื่อนรู้ใจเพื่อนรู้ใจชัวร์เพื่อนรู้รู้ใจชัวร์ โอ้โหได้คิวด้วยกู
An enemy has been defeated.
เพื่อนเรารู้ใจชัวร์
Your tower has been destroyed.
เพื่อนรู้ใจชัวร์ ข้างบนน่าจะมีคนกัน รู้จักปะพุ่มกินมดแทบมันมันต้องเซตอย่างเงี้ยเอานะผมมันบั๊กอยู่อะ เฮ้ย พุ่มกินคน
Shut down. An enemy has been defeated.
เป็นไงพุ่มกินคนสองคนก็เอาอยู่ เมื่อกี้รีบกดอันติไปหน่อยนะยังก็ยังโดนก็ยังโดนตันต้องให้โดนตันก่อนแล้วค่อยกด แต่อันนี้ต้องกลับจริงละอันนี้ต้องกลับจริงละ
Back to base.
แต่ก็คือไม่มีใครมาเอาใช่ไหมงานได้คนเดียวสิมาดิ ดูดูเลือดดาแค่ร้อยสี่สิบเองอะน้อยมากเลยผมแต่ก่อนคือแบบสี่ห้าร้อยอะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been
สวยเดี๋ยวมากูโยนี้อะไร คือเมื่อกี้ถอยกลับมาเอาได้ก็จบแล้วนะ อันนี้ตังเราก็ล้นแล้วนะ น่าจะเทรดของได้ประมาณสามชิ้น แต่เราต้องเซตไว้นะผม ถ้าให้เจมแนะนำก็ล็อกชิวก่อน หลังจากเกิดนะ หลังจากเกิดล็อกชิวแล้วขายล็อกชิวซื้อหมัด เคียวโอฟ หรือโอฟก่อนเคียวก็ได้แล้วแต่ได้เหมือนกัน แต่ต้อง ขายทันแค่นั้นเลย จบตีเลยเพี้ยน ติวแล้วหนึ่ง เฮ้ยมันใส่อย่างนี้เลยเหรอทำไมมันใส่อย่างเงี้ย
An enemy has been defeated.
ตายหนึ่งเฮ้ยข้างหลังโดนเพนซับ เฮ้ยเอ้ยกูเห็นอ้าวแล้วกูเห็น แตกอ่ะ ใส่เพื่อน กูโชว์ดิ
Team has destroyed a tower.
อุ้ยกูโดนกูโดนดูดกูโดนดูดไม่มีอันติ มาดิได้ทั้งวันนะผม จะบอกเลยว่าได้ทั้งวัน โอ้ยกระตุกมาดิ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 
An enemy has been defeated.
ฆ่าก่อนฆ่าก่อน เรียบร้อยจบอย่างสวยงาม ก็ประมาณนี้ผมจบลงไปแล้วกับทางด้านของลิโป้ตอนแรกว่าจะเอามาเคาน์เตอร์ทางด้านของมูระซึ่งมูระ patch นี้ค่อนข้างที่จะโกงมากเลยก็ลิโป้เนี่ยน่าจะทนฟันมูระได้ประมาณสามชุดแต่พอดีเจอตัว burst เหมือนกันก็เลยเอาลิโป้มาเคาน์เตอร์สักหน่อยก็ถ้าใครเจอพวกแบบตัว burst หรือตัวเวทตัว skill แรงๆเนี่ยเอาลิโป้มาเล่นได้แต่ข้อเสียคือ mobility มันค่อนข้างที่จะน้อยก็ไปปรับเปลี่ยนเล่นกันได้ผมตามความชอบของแต่ละคนนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเจมส์ด้วยผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรฝากด้วยนะจ๊ะ